สวัสดีค่ะ โอ้ย บักหลาแม่ โอ้ย เบิ่ง ไปพุ่น โอ้ย เละเทะเตะ <laughs> อะไร เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ พี่น้อง มานั่งเฝ้าข่อยอยู่หน้าประตูค่ะ บักหลามาเฝ้าแม่ซั่นบ่ หืม โอ้โหย เบิ่งแน่ล่ะ อ่อนจ้อนข่อยค่ะ เบิ่งมันนั่งเฝ้าข่อยค่ะพี่น้อง โอ้ย <laughs> อย่าหยุดแม่หลาย โอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ บักเต้มานั่งเฝ้าอยู่หน้าประตู โอ้ย ลูกชายข่อยมานั่งเฝ้าค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะค่ะ โอ้ย พู้นน่ะ โอ้เด้อ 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 เปียกหมดล่ะ <laughs> พู้น ส่วนลูกชายตัวหนึ่งถืกล่ามไว้แต่มื้อคืนค่ะ เพราะว่าหยังติ เพิ่นถืกอาบน้ำ เพิ่นก็เลยถืกล่ามไว้ซะก่อน <laughs> นั่นล่ะ ส่วนไอ้เต้ก็มาเฝ้าอยู่เดียว หน้าห้องค่ะ มาเฝ้าแม่ นั่งเฝ้าแม่ มานั่งขอนเฮ็ดมือขวดประตู ก๊อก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 อยู่ว่าผู้ใดมาเคาะหน้าประตู บ่ได้แท้แม่นไอ้เต้ บักหลามาเคาะเฮ็ดอิหยัง หืม หลามาเคาะเฮ็ดหยัง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ น้องเพิ่น น้องเพิ่นกะนั่นนั่งโจโลอยู่พุ้น ไอ้เต้ฮู้จักความคัก เพิ่นมาเคาะประตูหน้าห้อง เต้ แน่ๆ อย่าไป อย่า แน่ๆ นั่งลง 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 นั่งลงเร็วๆ นั่งลง อย่าขึ้นมา นั่งลง ห้องแม่เปิด ลงไป <laughs> ลงไป ไป ลงไป ลงไปเร็วๆ ลงไป ลงไป ไปเบิ่ง เบิ่ง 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 ไป ลงไปเร็ว เออ บอกง่ายๆ จ้ะ
อ้าว ครับ ว่าไปไหนไปใต้
ว้าย เอามาแม่ <laughs> มาค่ะ
เมื่อยเปื้อนอยู่ โอ้ย ไปเด็ก
มีแต่ขี้ฝุ่น
ไปครับเนาะ เฮ้ย
มึงจะคาบไปไส มึงจะคาบไปไส สวนนายหิว อะไร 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 เอาน่ะ เอาน่ะ ว่าเนี่ย <laughs> เอาแต่ว่าเนี่ย เอาแต่ว่าเนี่ย เบิ่ง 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 นั่งลง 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 นี่ นี่ อันนี้ <laughs> อยู่ดีแท้ อันหยัง หืม เออ เหยียบตีน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นั่นน่ะ เบิ่งนั่งอยู่ดีนั่งอยู่ดีนั่งลง พุ่นไปหาน้องหุ่น หาน้องหุ่นเร็ว ไอ้เหือไปไหน อะไร อะไรอะไร อะไร ไง อ๋อไอ้เพิ่นผู้นี้ก็ได้ ส่วนต่ำไฟทั้งคุณค่ะทีมงานอาจารย์สันเนาะค่ะกำลังจะย้ายเวทีกันเนาะค่ะ กำลังจะย้ายเวทีกันไปตั้ง ไล่สดเพื่อเปิดวงเสาสิมานี่เนาะค่ะ เอ้ย มึงแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย มาดูดแม่ให้นางบัดหึ ดูดให้นางเบิ้ง ไปอยู่ดีๆไปอยู่ดีๆ ไปอยู่ดี โอ้ยเหยียบตีนแม่ เนาะค่ะ เอ้ยเตะนั่งลงเตะเออ โอ้ย โอ้ย เนี่ยล่ะ โอ้ย เตะแม่ อยู่ได้ดีเลยนะ เบิ่ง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  ผุ่นผุ่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังผุ่น ผุ่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังผุ่นผุ่นเบิ่งเอ้ย โอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกเตะแม่ เว้ย จะแม่นเพิ่นคัก หืม หืมหืม หืม หืม เตะแม่หืมหืม นั่งหันนั่งหันจะมา <laughs> ไปพ้น อะไร โอ้ย นั่งอยู่ดีหุ่นไปหาน้องหุ่นไปหาหิว หาหน้าหิวแล้วเร็ว ตามหยางเป็นหยางเป็นหยางอยากออกกะเตือ อยากออกกะเตือ โอ้ยบักเต้แม่ เบิ้ง แม่เปลี่ยนหมดล่ะ อุ้มจุ่มอุ้มจุ่มไปแล้ว เป็นหยังเป็นหยังอยากออกบ่หืม อยากออกค่ะบ่ เพิ่นถือกลามแตะมื้อคืนนี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่น ถืออาบน้ำ มาล่ะ พู้นคาบอีหยังบ่มาบัดนี้ <laughs> โอ้ยเตะแม่ ได้เตะแม่ พุ่นเอาไปให้อาขาพุ่นไป ไปให้อาขาพุ่นไป ไป ได้ไปคาบอีหยังมาบุบัดเอาล่ะ <laughs> โอ้ย เนาะ เบิ่ง ไปคาบอีหยังมา นั่งลง นั่งลง โอ้ย บ่ได้เฮ็ดดีดอก เต้แม่ เอาออกไปใส่นี่จานสัน
จักสรุปบ่ทันได้อยู่เนี่ย
ยังวันใดอยู่ติ <laughs> มาสร้างว่าแถมาสร้างย่าน มาสร้างย่านพ่อใหญ่สันแถบัดนี้ <laughs> มาสร้างย่านอาจารย์สันแถสันดอก แทนที่สิมีความบันเทิงบอกโอ้ย หมาข่อย เต้ไหม ไอ้เต้นั่งลงเต้นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงโอ้ยมันก็ <laughs> คนละอุ้มจุ่มอุ้มจุ่มอุ้มจุ่มจุ่มไปแล้วข้าไปหยังไปบุบัน ข้าไปหยังไปแล้วสองนี่เพิ่น ไปแล้วค่ะพุ่นไปทั้งพุ่นละ เต้ เต้ อันนี้ฮันนี้ฮันนี้ฮันนี้ไอเต้ขี่ดื้อได้เหมือนนี่ ไอเต้ขี่ดื้อได้เหมือนนี่ นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง โอ้ย เออนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงล่ะนั่งลง นั่งลงเร็ว ทีมงานอาจารย์สันก็กำลังขนเวทีเนาะค่ะว่าที่เว้ากับว่าได้เว้าค่าตั้งแต่ลูกเต้า ข้างแต่นายเต้ นายเต้ขี้ดื้อ เพราะว่ามันก็จะลื้อเวทีไปตั้ง ไลฟ์สดเปิดวงเนาะค่ะแต่ว่าก็ยังบ่ได้สถานที่ สถานที่ยังบ่ได้อยู่ค่ะ อันนี้คือเป็นการ แม่ต้อยถ่ายช่วงบรรยากาศการขนของซื่อๆเนาะค่ะแต่ว่าถ้าเพิ่นได้หม้องลงแล้ว ก็จั่งค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็รื้ออยู่หมดคืนเห็นรื้อแต่อยู่แต่เมื่อคืนนี่ค่ะ ไอ้เต้ก็มารื้อบัดเวทีซอยอั่นเพิ่น เต้มารื้อเวทีซอยเพิ่นหุ่นย่างอุ่มจุ่มอุ่มจุ่มไปละพวก ไปละ <laughs> ย่างอุ่มจุ่มอุ่มจุ่มไปแล้ว เอา ย่างไปแล้ว เนาะค่ะ เดี๋ยวจังค่อย ชมค่อยติดตามเบิ่งเนาะค่ะว่า เวทีของเราสิไปตั้งอยู่หม้องใดเนาะค่ะ เป็นการรื้อเวทียิ่งใหญ่อลังการเนาะค่ะ ทุกคน โอ้ย ขยันขันแข็ง ค่ะ อ้อจานขาวบ่ได้นอนหมดคืนแม่นบ่
เจ้าครับ
บ่ได้นอนหมดคืนบ่
นอนอยู่ครับ เนี่ยผู้สาวไอ้พวกใส่สวยสวยเด้อ
นะ ค่ะฮะ
เอาผู้สาวไอ้พวกใส่
โอ้ย
นี่อาจารย์ดีผู้แรก อาจารย์ดีกับผม
<laughs> โอ้ ตรงนี้ที่ว่าสร้างก่อมื้อวานนี่ก็จะเป็นก่อเป็นห้อง อีกห้องหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่า สร้างเพิ่นก็ดำเนินการเฮ็ดมื้อวานนี่ค่ะ ดำเนินการเฮ็ดมื้อวานนี่ก็ยังบ่ได้เสร็จสิ้นเนาะค่ะเนาะ ไอ้เต้ไอ้เต้ ไอ้เต้ เต้เต้ อะไรเลย ลูกชายหลาข้อยก็มากวนแต่เช้าค่ะ ฮันน่ะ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  ฮันน่ะอดชาวาแน่ถึกลาม อดชาวาแน่ถึกลาม มันอยากสกปรกหลาย เบิ่งเต้เบิ่ง ดอกไม้ก็งามงามค่ะ ดอกไม้ก็งามคักงามแน่ กำลังงามเพราะว่า แม่ต้อยรดน้ำให้เพิ่นซุมื้อเนาะค่ะ แกล้งลูกชายข่อยก่อน ลูกชายข่อย แกล้งลูกชายข่อยก่อน อันน่ะอันน่ะโอ้ย ตันทาง <laughs> ตันทาง ตันทาง ตันทางแล้ว โอ้ แข็งแรงดีคัก อาจารย์ดนตรี ชาแนล อันน่ะ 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 ค่ะ กะผูกเพิ่นไว้ซื่อๆนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นอาบน้ำก็เลยบ่ทันอยากปล่อยให้เพิ่นลุย เดี๋ยวจั่งหลอก เดี๋ยวหลอก เพิ่นเห็นอ้ายเต้เพิ่นค่ะ เพิ่นเห็นอ้ายเต้เพิ่น อ้ายเต้ไปเฮ็ดหยังบุพู้น พู้นน่ะ อ้ายเต้ อุ้มจุ่มจุ่มอยู่พู้น ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับแม่ต้อยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเพิ่นกำลังโยกย้ายเวทีเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่เบิ่งคลิปจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยอีกสิ่งหนึ่งเนาะค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ